เราลงมาจากดอย
ดอยค้ำฟ้าครับ
อ่าเจอสวนผักแล้วก็เจอสวนพริกหยวกด้วย
แล้วก็อย่าลืม สวนสนด้วย ต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ ที่นี่คือประตูสู่เส้นทางเวียงแหงนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของกันแป๊บหนึ่ง นะเราจะหาเสบียงนะครับประเภทส้มอะไรพวกนี้นะครับ
มีส้มมีผลไม้มีผักสด
โอเค
จอดครับ อ๋อ แขนงเดี๋ยวดูก่อน
<laughs> นี่แหละพริกไทยเหรอ ถุงละหนึ่งร้อยเลยเหรอ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าเวียงแหงนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ดอยดำ นะ นี่เราก็แวะซื้อเสบียงซื้อผลไม้ซื้อผัก เอาไปทำกับข้าวคืนนี้กันครับ ที่นี่คือบ้านเรา โอ้ดูหมู่บ้านข้างล่างสวยมากเลยอ่ะ
สายลมพัดเบาเบา ทำให้เราได้อยู่กับธรรมชาติ เอ็น เค on Tour พากันไปเที่ยว
วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ดอยดำนะครับ เป็นพื้นที่ของทหารม้าตอนนี้เราอยู่แถบตะเข็บชายแดน ไทยพม่า เรากำลังจะไป แคมปิ้งนะครับ ที่ดอยดำไปดู ต้นพญาเสือโคร่งที่กำลังออกใบเต็มต้นตอนนี้นะครับ ซึ่ง กูรูของเราบอกว่าเยอะมาก
ออกใบ
ออกดอก โอเคออกดอกไม่ใช่ออกใบ
ดันครับดันครับดัน
ดันครับดันขึ้นไปเลยครับดันขึ้นไปเลยครับ ไม่ธรรมดาครับ
เงี้ย
นี่ขับสองขึ้นนะครับไม่ได้ขับสี่ครับขับสอง เฮ้ยเสียวเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ตอนนี้เราขึ้นมาถึงที่ ฐานปฏิบัติการเฉพาะกิจ หัวปายนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า ดอยดำ เป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริของ พระองค์ท่านนะครับ เราจะขับรถขึ้นไปอีก สิบห้า กิโล ซึ่งเป็นทางดินนะครับ
เก็บ ของลงในกระเป๋า
ที่นี่คือดอยดำครับ
เตรียมเสื้อผ้าและรองเท้า ของใช้แยกใส่ให้ลง
ตอนนี้เรามาถึง
อย่าแอบ
บ้านเล็กในป่าใหญ่ใน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เป็นที่ที่เราจะ แคมปิ้งกันในคืนวันนี้นะครับ
กับคนที่รู้ใจ
มีแก๊งมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
กางแผนที่เราเลือกจุดหมาย
นี่นะครับ
ปักหมุด ที่ปลายทาง เอ็น NK-ON Tour
ตรงนี้น่าจะเป็นที่ทำการนะครับ
เจ๊นกเจ๊เก๋ไปเจรจาซื้อปลาหน่อยดิ
พากันไปเที่ยว
ไหนอ่ะ
NK-ON Tour มาพากันไปเที่ยว
ซื้อตรงไหนครับป๋า
นานนี่แหละ
กัน
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวเรา
ต้นสนที่ขึ้นเรียงราย วิวสวยๆที่ริมทาง ดอกไม้เหลืองแดงสะบัดใบ
ตอนนี้กำลังลงมา
ได้มาเห็นแล้วสบายใจ
เจรจา เพื่อที่จะขอซื้อปลานะครับ
นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน
เข้าไปดูซิว่า จะสำเร็จหรือเปล่า
ตากลมเริ่มเย็นลง สายลมพัดเบาเบา ทำให้เราได้อยู่กับธรรมชาติ NK-ON Tour พากันไปเที่ยว NK-ON Tour มาพากันไปเที่ยวกัน NK-ON Tour พากันไปเที่ยว NK-ON Tour มาพากันไปเที่ยวกัน
อาคารนั้นเฉพาะของภูเขานะ อาคารสีฟ้า
นี่คือบ่อปลาเท้านะครับ เป็นโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ เลี้ยงเลี้ยงแบบระบบน้ำไหลผ่าน เหมือนอยู่ในลำธารเลยครับ
สองตัวโลหนึ่งตัวสาม
นี่สามโลนี่
หนูเอาหนึ่งโลพอ
หนึ่งโล ตะโมสี่โลเนาะ
ค่ะ แล้วเอากินเอาตัวเองสั่งกินตัวเองสั่งกิน เรากินเราเอาสาม เมื่อกี้มันสองตัวโลนะเพราะสองตัวพอไหม
นี่คือบ่อปลาเท้านะครับ เลี้ยงระบบน้ำไหลเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ
กระโดดน้
นี่
ที่นี่เขามีอยู่สองอันหลักๆก็คือสเตอร์เจียนที่เขา
โอ้ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ ใหญ่มากเลย ตอนนี้กำลังให้อาหารหมูดำนะครับ หมูดำคุโรบุตะ กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย
ลงนั่งลงนั่งลง
พี่นิดพี่บอกนั่งลง
นั่งชิดชิด
ชิดด้วยชิด
ชิด ชิดนั่งลง
ชิดแล้ว
ขอมือ
เดี๋ยวเอาเอาเอ๊ะเอากระดูกไว้ในถ้วยให้เลยเนอะเอาไว้ในท่านเดี๋ยวจะ ต้องสอนมันถ้าบ่สอนมาได้
ตัวละจานแล้ว
นะ
ให้ข้าวคนละจาน
วันนี้มันดีใจอะครับเพราะว่ามีแขกรับเชิญมา อาหารก็ได้กินดีหน่อย ไม่ต้องไปวิ่งไล่จับในป่า
ตื่นแต่เช้าออกเดินทาง ไปกับคนที่รู้ใจ กางแผนที่เราเลือกจุดหมาย
ได้เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวจะไป
ปักหมุด ที่ปลายทา
อืม
ง N K on Tour
ก่อนจะขึ้นนอนต้อง เท้ามืออุ่น เป็นไงบ้างหนาวไหม
ไปเที่ยว
หนาวมาก
นี่ ตอนนี้โอ้โห
N K on Tour
พูดไม่ออก
มาพากันไปเที่ยวกัน
โอ้ย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ห้า องศานะครับ อืม เวลาก็อยู่ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ดอกไม้เหลืองแดงสะบัดใบ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน
ใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ถ้าแก้แห้งนะพี่ใหญ่ต้องใช้
โครงการในสมเด็จพระราชินีนาถนะครับ บ้านเล็กในป่าใหญ่
กินเหมือนคนฝรั่งเศสนะ
อยู่ที่ ดอยดำนะครับ
เช้าเขาแก้แห้ง
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สอง องศา
ใช้บรันดียอ
ก็
แฟมันจะละมุน
เย็นสบายดีนะครับ
รอ แสงที่อบอุ่น
อ่าแล้วก็วันนี้เรามากันห้าคันครับ
แสงสีทองผ่านพ้นทิวเขา
เมื่อคืนก็หนาวมาก
น้ำค้างบนยอดไม้เปล่งประกาย วิบวับ ดังดวงดาว อบอุ่นใจ
อ่ายกสูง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 อ่าอีกนิดนึงเนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ่าเขย่าแล้วอ่าเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยดีมันยังหยดให้
เกือบแล้วเกือบแล้วเขย่าเขย่าหน่อย
ให้ผมเขย่าหรือใครเขย่า
อ่าอ่าสูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อยอ่า
<laughs> โอ้โห ดูดิ
ผ่านไป
นี่มันน้ำผึ้งแท้ใช่ไหมเนี่ยอ่า
นี่
น้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้
โอ้โห
ดอยคำดอยคำ
จาก ดอยคำเลยนะคะนี่
นี่ฮะของดอยคำนะครับ
รอยยิ้ม
หวาน
เจอสององศา
จริงใ
คอ
เข้าไปเหนียวหนึบเป็นคาราเมลเลยครับ
จ คนที่คอยเป็นห่วง
แล้วอย่างนี้เอาอะไรล่ะมือ
ช้อนตักนี่ค่ะ
นี่ช้อนฮะช้อนตัดช้อนตัด
พอยัง
พอแล้วครับ
โอเค
คำสัญญา ว่าไม่นาน จะกลับมา รอ กำลังใจ ช่วยหนุนให้เธอ ได้ก้าวไป ทำสิ่งนั้น สิ่งที่ฝัน
ทุกคน
ด้วยพลัง
ที่นี่คือ
ในตัวเอง
หมอก
สู่ฝัน
โดนแสงอาทิตย์ เผาหน้า
เพราะสายลมที่ผ่านมา พา ความเศร้า ให้ผ่านไป
จุดกางเต็นท์ดอยดำ มีอุณหภูมิต่ำมาก
พา
อากาศหนาวและเย็นจัด
คน
ขอให้ทุกคนที่จะมาพักแรมที่นี่เตรียมอุปกรณ์กันหนาวมาให้เพียงพอ ที่นี่มีห้องน้ำแต่ไม่มีไฟฟ้าให้
มา
ขอให้เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบ แล้วพบกันใหม่ในการท่องเที่ยวครั้งต่อไป สวัสดีครับ